สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่อง MiNa ตอนนี้อยู่ใน สามจุดหนึ่งสาม เอาล่ะวันนี้นะครับผมสัญญาไว้กับในเพจนะครับว่าเดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับสายธนูให้ท่านผู้ชมได้ ให้ไปปรับประยุกต์ปรับใช้กันนะครับด้วยความว่าไฟล์ของก่อนเนี่ยนะครับมันอัปโหลดไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าครั้งนี้น่าจะได้แล้วนะนะครับ เริ่มต้นกันที่ธนูก่อนเลยนะครับ ธนูเนี่ย บรรทัดที่สำคัญเนี่ยมันอยู่สามบรรทัดเลยนะครับบรรทัดแรกก็คือความเสียหายค่ากายภาพ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ หรือว่าถ้าเล่นเป็นธาตุเนี่ยนะครับ ก็เน้นธาตุนั้นๆเนี่ยให้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนโอกาสโจมตี critical เนี่ยเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยตัวเลขยิ่งเยอะนะครับ โอกาส critical นะครับในพาส รวมถึงตัวเราเนี่ยเมื่อกดตัว C ขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งต้องบอกว่า ยิ่งเยอะมากเท่านั้นนะครับ และต่อมานะครับ การโจมตีต่อวินาทีนี่ประเด็นสำคัญมากนะครับ การโจมตีต่อวินาทีนะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการยิงแต่ละครั้งเนี่ยเมื่อตัวเลขของจากธนูนะ ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ เราจะคือยิงเร็วมากเท่านั้นนะเอาง่ายๆนะครับ แต่ด้วยความว่าธนูเทียบที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันเร็วแค่ หนึ่งจุดสามสาม ความเร็วเนี่ยเกือบต่ำนะนะครับ ต่ำคือ หนึ่งจุดสองศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามแปด ท่านผู้ชมจำไว้นะนะครับ นี่คือความเร็วขั้นต่ำชนิดว่าต่ำเป็นเต่าเลยแหละ แต่มันได้อย่างนะเสียอย่างคือความแรงที่ แรงมากๆ ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ มันแรงมากๆเลยนะครับ ฉะนั้น วิธีแก้ ที่ธนูแรงแต่ยิงช้า ท่านผู้ชมเนี่ยใช้ตามผมเลยก็ได้นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าต้องมี Faster Attack นะครับ Faster Attack เท่านั้นดึง Archer ช่วยยิงเนี่ยดึงออกเลยนะครับ แล้วเอา Faster Attack ยัดเข้าไปแทนนะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมเนี่ยจะยิงช้ามากๆนะครับ ย้ำอีกครั้งว่ายิงช้าเป็นเต่าเลยแหละ เอาง่ายๆนะครับ นี่ผมใส่ Faster Attack แล้วนะนะครับ ท่านผู้ชมลองดูกับธนู หนึ่งจุดสามสาม นะครับ เอาลองดูครับ เห็นไหมครับ มันแก้ไขเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะครับ เพราะว่ามันยิงตึ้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 งแต่ยังมีความช้าอยู่ แต่ยังมีความช้าอยู่นะครับ ผมก็เลยนะครับท่านผู้ชมเอาไปปรับใช้ได้เลยนะนะครับ ทุกอย่างเนี่ยนะครับทุกอย่างนะนะครับ ที่ผมใส่ของ Jewel ธรรมดานะ มีความเร็วในการโจมตีทุกจุดเลยนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีห้าเห็นไหมครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีห้าลงมาก็มีความเร็วในการโจมตีทั้งสองบรรทัดเลยนะครับ ไม่เอาเลือดด้วยนะครับ เพราะว่า strength ก็คือเลือดนะครับห้าต่อหนึ่งแต่ว่าผมไม่นับตรงนั้นนะ ผมเอาความเร็วเพราะว่าผมต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าเลือดในสี่พันเกินแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่เอาจะไปประยุกต์ปรับใช้ปรับเปลี่ยนได้นะนะครับ ธนูช้าแต่ยิงแรงแนะนำ Faster Attack แล้วก็ Jewel เสริมสักสองจุดแบบนี้โอเคเลยแหละนะครับ ต่อมานะครับธนูเนี่ยเมื่อเราดูสามบรรทัดนั้นแล้วนะนะครับว่าโอเคได้แล้วแหละออฟสวยแล้วนะครับโอเค ความเร็วเนี่ยมันปรับเปลี่ยนเอาได้อะเพิ่มเอาได้แบบนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าท่านผู้ชมมีทุนเนี่ยนะครับใช้ธนู rare เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าธนูนั้น สกุลอะไร นี่ประเด็นสำคัญนะครับ อย่าง Harbinger เนี่ยบรรทัด ตระกูลเขาเลยเพิ่มโอกาส critical สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านบนนะนะครับเป็นขีดขีดด้านบนฉะนั้นตระกูลอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Ranger เองนะครับหรือว่า จะเป็น Quick Bow เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันจากแถวบนนะนะครับแถวบนเลยนะครับอย่างพวก Ranger เนี่ยเพิ่มโอกาสอ่าโอกาส อ่าเพิ่มธาตุแบบนี้นะครับมีแล้วก็มีการโอกาสวิ่งด้วยนะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อะไรแบบนี้นะครับเลือกใช้กันอย่างให้คุ้มค่าแต่ตระกูลที่ดีที่สุดนะครับถ้าเน้นความอ่าง่ายว่า เน้นความแรงเลยแบบยิงทีเดียวหน้าแหกเนี่ยต้องเป็นของ Harbinger นะครับเพิ่มโอกาส critical นะนะครับและที่สำคัญนะครับ โน้ตเอาอีกครั้งนะครับว่า ห้ามใช้ถุงมือมาริโกโล patch สามจุดหนึ่งสาม โดยเด็ดขาดย้ำอีกครั้งนะครับอุ้ยทำไมอ่ะนะครับอันนี้ผมใส่ของ Legacy นะครับของ นู่นนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมอยู่ใน Standard นะนะครับบิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะนะครับถามว่าทำไมนะครับ เพราะมาริโกโลบังคับเลยนะครับว่าตัวคูณ critical เท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันเพิ่มกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ นะครับมันจะเพิ่มกว่านี้ไม่ได้นะครับไม่งั้นท่านผู้ชมเนี่ยจะแหกเลยนะครับแหกแน่นอนครับ โอกาส critical เนี่ยตัวคูณ critical คุณจะเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับย้ำอีกครั้งเลยว่าไม่เพิ่มนะ คือเพิ่ม จากอ่าสามร้อยยัดเข้าไปเนี่ยนะครับ gem คูณ cri ไม่เพิ่มแล้วนะครับย้ำอีกครั้งว่ามันตันแค่สามร้อยนะครับฉะนั้น คุณจะ damage ตัวคูณ critical คุณจะไม่แรงมากพอนะครับอ่าแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับต่อมา ธนู unit มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับธนู unit นะนะครับธนู unit ต้องบอกว่าไอของส้มตามพื้นเนี่ยที่เรา drop มันได้เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติแตกต่างกันมากนะครับแต่ละอันความสามารถเขาให้ได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่น Silver Torch ก่อนนะครับ Silver Torch เนี่ย ธนูต้องบอกว่านี่คือธนูเทพของสายกายภาพระดับ unit เอาแบบนี้ดีกว่านะครับถามว่าทำไมนะครับหนึ่งให้ค่ากายภาพ ที่สูงมากนะครับสองเลยโอกาสโจมตี critical ที่เป็นตัวเลขน้ำเงินนะครับถ้าตัวสี ขาวคือยังไม่เพิ่มอย่างอะไรแบบนี้นะครับก็คือไม่ค่อยดีแหละแต่ถ้าเป็นตัวสีน้ำเงินคือดีนะครับและการโจมตีต่อวินาทีช้าฉะนั้นเราก็ต้องใส่ Flutter Attack ช่วยนะครับฉะนั้นมีอะไรบ้างล่ะนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าลูกธนูนะครับลูกธนูที่ทำทำการชิ่งนะครับหรือว่าฟอกออกไปเนี่ย มันจะแบ่งตัวเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามีตัวคูณคิจากลูกเล็กๆอีกนะนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเล่น Tornado Shot หรือถ้าคุณเล่น Rain of Arrow คุณจะไม่ได้คุณสมบัตินี้นะฉะนั้น skill ที่ได้แต่ละอันนะครับหรือว่าคุณเล่นแต่ละอย่าง มันได้ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้น ท่านผู้ชมเนี่ยต้องเลือกใช้อย่างดีให้ดีด้วยนะครับงั้นผมยกตัวอย่างเช่นเอาความแรงจากธนูนี้ก่อนนะนะครับซิงอ่า Silver ก่อนนะนะครับ อะคูสติกได้ไหมอะคูสติกเป็นพื้นที่ไม่ได้ครับความแรงจากตัวคูณคีห้าสิบไม่ได้ครับ Toxic Rain ได้ไหม Toxic Rain เป็น skill นะครับที่ projectile จะ พุ่งขึ้นไปจากด้านบนนะครับมันไม่ได้เจาะทะลุไม่ได้ครับ Rain of Arrow ก็ไม่ได้เช่นกันครับ Ice Shot ได้ไหม Ice Shot ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าถ้าทำการยิงนะครับแล้วมันเกิดชิ่งหรือว่าทำการ ไปด้านข้างนะครับไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับหรือการจะเกิดจากการแบ่งตัวได้ครับร้อย บวกกันเนี่ยธนูเนี่ยนะครับ รวมกันเนี่ย ถึงกับหน้าแหกเลยนะครับ Ice Shot เนี่ยแนะนำให้ใช้ Silver Torch ก่อนเลยนะครับธนูของ unit แบบนี้นะครับเพราะว่าบอกได้เลยนะครับว่า ประโยชน์ประโยชน์ของมันมหาศาลมากเลยนะครับคูณ critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีธนูไหนให้ได้นะย้ำอีกครั้งนะครับแต่ว่าคุณต้องเจาะทะลุเท่านั้นแล้ว skill ที่เป็นหมู่นะครับ projectile หมู่ ไม่ได้แน่นอนครับเพราะมันยิงขึ้นฟ้านะครับฉะนั้น skill ไหนเล่นอะไรใช้ธนูแบบไหนแนะนำครับให้ศึกษานิดนึงก่อนด้วยนะครับแต่ว่าธนูนี้ มันดียังไงล่ะนะครับแล้วธนูนี้มันดียังไงนะครับผมแนะนำสายกายภาพเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งเลยคือมันแบ่งตัวให้แล้วนะนะครับเพราะว่ามันฟอกไปนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ passive นี้เนี่ยนะครับเอาให้ดูกันจะๆเลยนะครับนี่ passive นี้ครับ เมื่อเจาะทะลุนะครับนี่นะครับมันบอกว่ามันต้องเจาะทะลุเนาะนะครับเนี่ย แค่สี่จุด โคตรแรงมหาศาลเลยนะครับเพราะว่ามันจะเจาะอีกหนึ่งเป้านะครับนี่ครับ เจาะอีกเพิ่มอีกหนึ่งเป้านะนะครับบวกหนึ่งแล้วนี่บวกอีกเท่าไหร่ครับสองเป็นสามนะครับมันยิงทีเดียวสามเนี่ยคือเจาะทะลุสามอย่างน้อยเนี่ยได้แล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยได้แล้วคุณมีธนูห้าลูกยิงทะลุสามได้แล้วนะครับตัวคุณคิดข้อบอกได้เลยนะครับว่า เพลินมากๆนะนะครับเพลินมากๆแล้วถ้าคุณอัพวงนี้อีกนะนะครับ มีโอกาสแบ่งกระสุนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมจากวงเล็กอีกนะนะครับวงเล็กอยู่นี่นะครับอีกสิบเป็นหกสิบบอกได้เลยนะครับว่าธนูเนี่ยแรงมากนะครับนี่คือธนู ของส้มที่ passive เนี่ยมันเอื้อให้นะครับฉะนั้นมันจะแรงมหาศาลมากแต่ด้วยความว่ามันยิงช้าแค่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เท่านั้นเองดังนั้นปรับเปลี่ยนอีกเยอะเลยแหละค่อนข้างเยอะเลยแหละกับความเร็วเนี่ยนะครับถามว่าธนูนี้เล่นอะไร skill ได้บ้าง skill projectile ที่ไม่ยิงขึ้นฟ้าเอาง่ายๆพูดงงไม่งงเลยไม่ยิงขึ้นฟ้ายิงเป็นเส้นตรงเป็น projectile มันจะชิ่งมันจะทะลุยังไงเนี่ยมันทำ damage ได้มหาศาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเอาง่ายๆนะครับหรือว่าจะเป็น Quick Bow แบบนี้นะครับ Quick Bow เนี่ยบอกเลยครับว่า ไอ้ Quick Rain Quick Rain เนี่ย ออฟเกือบดีสุดเพราะว่าไวจุดสามจุดศูนย์ศูนย์แต่ด้วยความว่ามันไม่มีค่า damage ให้กับเราเลยนะครับเอาล่ะมันไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเอาให้ดูก่อนนะนะครับ ตอนนี้ผมใช้ธนูช็อต ความแรงอยู่ที่หนึ่งแสน สามหมื่นเจ็ดพันผมเล่นเป็นกายล้วนนะนะครับฉะนั้นผมไม่ต้องเจาะอะไรมากมายผมแค่ ลด receive ของอ่าค่าเกราะแค่นั้นเองนะครับแล้วผมลดได้หมดนะ ไอ้ตรงเนี้ยความแรงเนี่ยหนึ่งแสนนะนะครับกับธนู ของแรงนะเมื่อผมใส่ปุ๊บ ปั๊บทันทีครับ damage หายไปแสนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่ามันเร็วก็จริงแต่ว่าค่า damage เราหายไปเยอะมากๆนะครับหายไปแสนหนึ่งเลยแหละเอาง่ายๆนะครับ แล้วเราลองยิงนะครับว่ามันเร็วมากน้อยเพียงใดครับอ่ะลองครับ โอ้โหซอยกันหน้าไหม้เลยนะครับท่านผู้ชม ปึ้ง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 เห็นไหมครับได้อย่างและเสียอย่างฉะนั้น ถามว่าตระกูลเนี่ย <laughs> นะครับไอตระกูลเนี่ย เอาผมเรียกว่าธนูสั้นนะครับเพราะว่ามันมีธนูหลากหลายนะครับผมเรียกว่าธนูสั้นนะครับซึ่งตาม map เนี่ยมันก็มีนะครับทำตาม map ก็มีเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะนะครับติ๊กตรงนี้ก่อนเนาะนะครับซ่อนก่อน ผมก็มีนะนะครับต้องบอกว่า ผมมีค่อนข้างเยอะเลยแหละธนูเนี่ยนะครับ ผมเรียกว่าเป็นธนูสั้นแล้วกันนะครับแบบนี้นะอ่าแบบนี้นะครับ ถามว่าธนูสั้นเนี่ยมันดียังไงนะครับ <coughs> ของแรกก็มีนะนะครับนี่ครับ ผมทำไว้ ธนูสั้นแบบนี้ผมเรียกเป็นธนูสั้นนะนะครับหรือว่า ticket bow คือต้องบอกว่าด้านบนนะครับด้านบนมันไม่เพิ่มอะไรให้เลยนะนะครับแต่มาตรฐานนะนะครับความเร็วในการยิงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ยคือตัวสีขาวเลยนะครับคือเร็วกว่าซิมอ่าเร็วกว่า Harbinger แต่ว่าด้านบนไม่บวก ไอ้ด้านไฟที่บวกน้ำแข็งเนี่ยผมพอรับนะนะครับแต่ปกติคือไม่ได้บวกอะไรเลยฉะนั้น ได้อย่างและเสียอย่างท่านผู้ชมเนี่ยต้องดูบิวก่อนด้วยนะนะครับว่าเฮ้ย เรายิงเร็วแล้วเนี่ยเราเพิ่ม damage ดีไหมหรือ เราจะเอาแค่ความเร็วและบวก damage แค่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าสามบรรทัดแรกสำคัญมากนะนะครับสามบรรทัดแรกของธนูสำคัญมากค่าเสียหายกายภาพ โอกาส critical และความเร็วต่อวินาที ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ค่ากายภาพยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับหรือจะเป็นธาตุที่พ่วงมาแบบผมก็ได้นะครับซึ่ง ถ้าผมเอา ticket bow เนี่ยลองใส่ดูนะครับมันมันจะดีไหมล่ะนะครับจาก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ปุ๊บใส่เข้าไปครับ หายไป สามหมื่น จากความเร็วเนี่ย ได้เข้ามาเนี่ยดีมากนะนะครับเดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหมครับยิงไม่เอื่อยแล้วนะครับยิงไม่เอื่อยแล้วนะนะครับกับธนู ที่ต้องบอกว่าเพิ่มความเร็วเนี่ยจาก หนึ่งจุดสามสามสาม มาเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ ความเร็วเนี่ย ได้ที่กำลังดีเลยแหละที่ผมชอบเลยแหละนะครับเพราะว่ายิงโจมตีต่อวินาทีเนี่ยมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะนะครับเมื่อลองใส่ธนูเดิมเข้าไปครับความเร็วการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับคือต่างกันแค่หลักวิก็จริงนะครับแต่การยิงหรือว่าการง้างเนี่ยมันมันสำคัญมากนะนะครับสำหรับ สายต่างๆสำหรับธนูนะนะครับ สำคัญยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่น Acoustic Arrow ครับยิงเป็นพื้นที่ ตรงนี้ไม่ต้องยิงเร็วก็ได้ครับขอแค่เอา Chaos หนัก overtime ดีๆนะครับยิงแค่ทีสองทีให้มันกินพื้นที่มอนโดนหรือว่ามอนเหยียบพื้นที่ก็ dead แล้วแบบนี้นะครับ เหมือนเช่นเดียวกันครับ Toxic Rain ต้องมีความเร็วในการโจมตี อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ช้ามาก เพราะต้องยิง stack ซ้ำนี่แบบนี้นะครับ Acoustic Chaos เหมือนกัน เอ๊ะทำไมทำไม Toxic Rain ต้องใช้ เพราะ Toxic Rain เนี่ยต้องยิงขึ้นฟ้าก่อนนะครับฟึบแล้วมันจะมี delay ช่วง delay นั่นแหละเราต้องยิงซ้ำนะครับ หรือว่าเราต้องกินพื้นที่ด้วย นี่คือประเด็นสำคัญว่าธนู skill ธนูเหมือนกันแต่ทำไมเล่นไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ยิ่งไร้กาจเลยนะครับ Rain of Arrow คุณต้องมีค่าธาตุหรือค่ากายภาพ และมีความเร็วในการโจมตี อยากเล่นสายนี้ต้อง perfect มาก ต้อง perfect เลยแหละ เอาง่ายๆนะครับ แต่ถามว่าถ้า perfect แล้วเนี่ย แม้แต่ไซรัสห้าตัวมายังเอามันไม่ลงเลยนะครับสำหรับ Rain of Arrow เป็น skill ที่แรงที่สุดในสายธนูเลยแหละ ผมกล้าพูดเลยนะครับ ถ้าคุณแต่มันใช้ใช้งบเยอะมากนะ ผมกล้าพูดนะว่ามันใช้งบเยอะมาก ถ้าคุณทำแล้วมันแรงมากๆ บอกเลยครับว่าคุณสุดเลยนะครับ skill เนี่ยสุดสุดยาก แต่ถ้าสุดแล้วก็สุดเลย เอาง่ายๆนะครับ Rain of Arrow นะครับ ส่วน Ice Shot นะครับ Ice Shot มีปัญหาอยู่ตรงที่เป็น projectile พุ่งไปข้างหน้านะครับ หรือว่า เป็น projectile เนี่ยที่นับจากตัวเราด้วยนะครับ เรายิงเพิ่มกระสุนเท่าไหร่ มันจะออกไปเท่านั้น ฉะนั้นไอ้หลืบเล็กๆน้อยๆย้ำอีกครั้งนะครับว่าไอ้หลืบเล็กๆน้อยๆที่มันติดมุมติดอะไรเนี่ย Ice Shot เนี่ยจะมีปัญหามากนะครับ นี่คือสี่ skill หลักนะนะครับที่ผู้เล่นยอดยอดนิยมที่เล่นกันนะผมเอามาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ต่างๆนานาเนี่ยยกมาไม่หมดนะครับ ฉะนั้น Ice Shot เนี่ยจึงมีปัญหาด้านมุมต่างๆนะครับ เช่นผมให้นะครับ แบบเนี้ยติดอย่างเงี้ยติดไม่ออกไปข้างหน้านะครับเนี่ยเนี่ยไม่ออกไปข้างหน้ามันติดอะไรแบบนี้ฉะนั้นเล่นต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยนะครับฝ่าย projectile นะครับ เอาละต่อมานะครับธนูไปแล้ว skill ไปแล้ว เอาละทีนี้เป็น jewel นะครับ jewel ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือนี่ครับ ไลออนนะครับไลออนเปลี่ยนจากการโจมตีประชิดไปยังเป็นธนู ฉะนั้นเราจะได้โอกาส critical แล้วตัวคูณ critical จากกรงเล็บเป็นธนูแทนนะนะครับ นี่เพิ่มแค่โอกาสคริและคูณคริเท่านั้นนะนะครับ ไม่ได้เพิ่มค่ากายภาพแม้แต่อย่างใด ฉะนั้นคุณเล่นสายอะไร ต้องดูนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มธาตุแม้แต่อย่างใด เพิ่มแค่โอกาสคริและคูณคริเป็น damage เข้ามาเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา Caster Jewel เออทำไมผมไม่ใส่เลยล่ะนะครับ จริงๆเนี่ยผมสามารถปรับให้มันแรงกว่านี้ได้นะครับ หรือว่าใส่ฟัดอ่า Caster Jewel ผมไม่ใส่ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยผมมองเห็นว่าธนูผมแรงอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าธนูแรงอยู่แล้ว Caster Jewel ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่ที่เราจะไปอัพ passive อื่นนะครับ อย่างเช่นนี่อย่างเช่นยกตัวอย่างก่อนนะนะครับ โอกาส critical และตัวคูณ critical จากธนูนะแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ความเร็วของ projectile รวมถึง long shot เมื่อเรายิงไกลเท่าไหร่นะครับ มันจะได้ค่า damage เนี่ยเป็นโบนัสให้กับเราอีก ให้กับเราอีกต่อหนึ่งเอาง่ายๆแบบนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยถ้าเยื้องไปนะนะครับ ถ้าเยื้องไปแบบนี้นะ ลอง จะลองนับดูก็ได้นะครับจะลองนับดูก็ได้นะนะครับเอาละผมเริ่มต้นนับนะนะครับท่านผู้ชมตามไม่ดีนะหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุด ห้าจุดหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้านะครับสิบห้า ด้านบนเป็นความเร็วเราจำเป็นนะครับสิบห้าโอเคสิบห้าถามว่าสิบห้าจุดอัพ damage อะไรได้บ้างนะครับคือต้องโชคดีนะครับเพราะว่าผมหมุน ผมหมุน ดี วาย เป็นร้อยเอาง่ายๆนะครับไอ ของ Jewel สีขาวนะครับกองทัพสีขาวซึ่งผมได้มาเนี่ยเพิ่มความความเสียหายของกระสุนเนี่ยได้ดีมากๆนะครับได้ดีมากๆเลยแหละนะนะครับแล้วด้านบนเนี่ยโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ power charge แล้วแต่คุณนะคุณจะทำผสมมาได้คุณเอาไปหมุน หรือ สิบห้า จุดคุณใส่ cluster Jewel แปดจุดก็ได้นะครับถ้าคุณเล่นสายกายภาพล้วนเอาละนะครับทีนี้ โน้ตเอานะนะครับผมบอกทิปให้ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะนะครับแล้วผมช่วงนี้ผมเจ็บเหงือกด้วยนะครับลูกสาวมัน มันทำผมเจ็บนะนะครับก็เลยพูดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาล่ะ สิบห้า จุดทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าคุณเล่นสายอ่าสายกายภาพ หรือว่าเน้นกายภาพคุณใส่ cluster Jewel แปดจุดกายภาพเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับมันเพิ่มค่ากายภาพและจะมีการลดนะครับลดหรือว่าท่วมทนค่าเกราะนั่นเองหรือว่าเป็นการหรือว่าเป็นการเจาะเกราะนั่นเองนะครับเจาะเกราะอีกแบบนั้นนะครับซึ่งมันจะดีมากๆแต่ไม่ให้ใส่ เพิ่มความเสียหายจากธนูนะนะครับย้ำอีกครั้งว่าทำไมนะครับหนึ่งเลย คุณดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้เพิ่มความมันมันต้องบอกว่ามันไม่ได้เพิ่ม damage มหาศาลมากมายเลยนะครับ ฉะนั้นคุณตัดไปได้เลยคุณเล่นแบบไหนล่ะคุณเล่น Ice Shot คุณก็ใส่ธาตุไปเลยครับธาตุน้ำแข็งหรือจะเป็นความเสียหายธาตุแบบนั้นก็ได้นะครับไอ้ cluster เจ็ดแปดจุดแต่ห้ามใส่ความเพิ่มความเสียหายของธนูโดยเด็ดขาดเนื่องจากว่า สิ่งที่ให้นะครับมันไม่ตอบโจทย์กับสายธนูเลยนะครับคือมันเหมือนกับ เอาจับฉ่ายอะนะครับของ กงลงกงเล็กอะไรเงี้ยมาใส่เพิ่มเติมให้แต่เป็นของธนูซึ่งผมมองเห็นว่าเป็นขยะ ฉะนั้นเราเล่นสายไหนไปให้สุดเลยครับอ่าสายกายก็ใส่จิวิวแปดจุดกายภาพไปเลยถ้าสายธาตุก็ดูธาตุนั้นๆนะครับคุณเล่น Ice Shot ก็ใส่น้ำแข็งไปนะครับซึ่ง จากน้ำแข็งเนี่ย มันจะตรงจุดมากกว่าเนื่องจากว่ามันจะมีการเจาะน้ำแข็งนะครับแล้วก็มีการทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งในระยะด้วยแบบนี้นะครับคุ้มกว่านะครับย้ำอีกครั้งว่าคุ้มกว่าแต่คุ้มสุดต้องแบบนี้นะครับคุ้มสุดต้องแบบนี้ใส่จีเวลแม่ทัพแล้วเอาดีวายมาหมุนเอาแบบนี้นะครับถ้ามันได้นะบอกเลยนะครับว่าความแรงเนี่ยมันจะ มันดีต้องบอกว่ามันดีขึ้นเดี๋ยวไม่เชื่อลองดูครับผมจะดึงออกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด ดึงออกมาปุ๊บเท่าไหร่ครับ หายไป สองหมื่น กว่านะครับ ย้ำอีกครั้งว่าหายไป สองหมื่น กว่าซึ่งต้องบอกว่า มันต้องบอกว่ามันไม่คุ้มอ่ะนะครับมันไม่คุ้มนะครับเลือด สี่พันห้าร้อย นะครับเมื่อผมใส่เนี่ยเลือดจะเหลือ สี่พันสี่ร้อย ขาดกันแค่ร้อยเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมครับ ร้อยไม่ถึงร้อยด้วยนะครับแต่ damage เนี่ยได้มา สองหมื่น กว่านะครับแล้วที่ผมเล่นเป็น Tornado Shot นะครับ Tornado Shot มันต้องบอกว่า ผมเล่นเป็นกายล้วนเนี่ยทำ damage ขึ้นยากมากๆนะครับแล้วเพิ่ม สองหมื่น เนี่ยถ้าเล่นเป็น skill อื่นเนี่ยขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับต้องบอกก่อนนะนะครับ เอาล่ะสาย Tornado Shot นะครับถ้าใครเล่นอยู่ฟังทางนี้ให้ดีนะครับฟังทางนี้ให้ดีๆก่อนนะครับเอาล่ะ Tornado Shot นะครับผมลิงก์กับ แกน multi projectile หรือว่า จี เอ็ม พี นั่นเองนะเพิ่มจำนวนกระสุนเข้าไป แต่ถ้าคุณอยากเล่นเลเซอร์ multi projectile ก็ได้นะครับไอ้เพิ่มสองดอกแบบนี้นะนะครับคุณต้องขยันกดขวด Dying Sun นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มให้นะครับฉะนั้น แล้วแต่นะแล้วแต่ นะครับถ้าผมลองเปลี่ยนล่ะนะครับเป็นเลเซอร์ใส่เข้ามานะครับปุ๊บเข้ามานะครับ damage ผมก็พุ่งขึ้นอีกอะเอาง่ายๆถ้าผมอยากโชว์ผมไม่ใส่เลยแม้แต่ดอกเดียวก็ได้ครับเนี่ย นะครับ damage ผมก็เจ็ดอ่าแสนเจ็ดกับสองแสนอ่ะผมก็โชว์ได้แต่ผมเน้นใช้งานนะครับฉะนั้น damage ผมแค่แสนอ่าแสนสามหมื่นเจ็ดพันฉะนั้นขวด Dying Sun สำคัญมากนะครับคุณกดเข้าไปครับปึ้ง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 นะครับ Tornado Shot เล่นง่ายมากนะครับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะยิงแป๊บเดียวร่วงจริงๆนะครับส่วน ธนูไอซองธนูทำไมผมไม่ใช้ดีกว่าแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการแบ่งตัวใช่ไหมครับมันจะได้ damage จากการแบ่งตัวให้ลูกธนูเนี่ยมันออกจากลูกเล็กแล้วเป็นลูกลูกย่อยลงไปอีกนะครับคือมันมี passive แล้วไงนะครับ passive ตรงนี้นะครับฉะนั้นดีกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ครับนี่ครับ passive นะครับอ่า passive นี้นะครับเนี่ยจากการแบ่งตัวเห็นไหมครับ มีโอกาสจะเกิดเกิดเกิดจากการแบ่งตัวฉะนั้น สองธนูไม่ใส่ก็ได้เนาะนะครับเพราะว่ามันลบไฟด้วยนะครับลดความเร็ว projectile ลงแบบนี้นะครับนี่อัพแค่สี่จุดเนี่ยเท่ากับคุณใส่ซองดีกว่า นี่ครับแบบนี้นั่นเองนะครับ เนี่ย แล้วเน้น damage เลยนะครับเน้น แล้วซองธนูที่คุณเปลี่ยนจากดีกว่าเนี่ยคุณใส่เน้น damage เอาหนักๆเลยนะครับบวกเลือดด้วยก็ดีเห็นไหมครับฉะนั้นได้อย่างและเสียอย่าง passive เรามีแก้นะนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมศึกษาก่อนนะครับส่วน Tornado Shot นะครับผมลิงก์กับ ที เอ็ม พี นะครับ Faster Attack หรือใส่กับ Archer ก็ได้แล้วแต่นะนะครับแต่แนะนำให้เป็นธนูช้า ใส่ Faster ซะดีกว่าหรือธนูเร็วแล้วก็ใส่เป็น Archer ช่วยยิงเพราะว่าเราบางทีต้องหลบนะครับบอส skill บ้างอะไรบ้างมันจะคล่องตัวมากกว่านะครับแล้วก็เป็น Vicious Projectile แล้วแต่งบนะถ้าใส่ปกติเนี่ยแบบนี้ก็แรงแล้วนะนะครับถ้าผมเป็น Awaken เนี่ยบอกเลยครับว่า damage สองแสนแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีไงนะครับใน patch สามจุดหกเนี่ยมันยังไม่มีของ Awaken ฉะนั้นแค่นี้ก็แรงแล้วนะครับอันนี้งบประหยัดนะนี่งบประหยัดนะครับ นี่นะครับผมเพิ่มเติมเพิ่งใส่เข้ามานะครับเป็น Awaken Brutality Support เปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยให้เป็นค่ากายภาพฉะนั้น ธาตุผมไม่เหลือเลยนะนะครับแล้วต่อมาเป็นเมมนะครับขาหักแล้วโดนแรงขึ้นเอาง่ายๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ damage จากค่ากายภาพบรรทัดสุดท้ายด้วยนะครับนี่แหละนะครับ ธนูแตกต่างกันฉะนั้นสามบรรทัดแรกสำคัญมากนะครับถุงมือมาริกาโลห้ามใช้นะครับเพราะว่าคูณคิมันจะไม่เพิ่มอีกแต่อย่างใดนะครับและต่อมานะครับตึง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 อันสุดท้ายนะครับคือเข็มขัดนั่นเองนะครับเข็มขัดท่านผู้ชมเนี่ยจะเลือกใช้เข็มขัดที่ต้องบอกว่า เป็นของอิทธิพลซะมากกว่านะครับแต่ว่าของโนแมดเองเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มค่า โจมตีระยะไกลขึ้นนะครับหากผู้เล่นเนี่ยมี เด็กเนี่ยเกินสองร้อย ระยะไกลเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเราได้เต็มๆนะครับต้องบอกก่อนนะนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพทุกอย่างขึ้นอีกสี่สิบ ต้องบอกนะครับว่าเข็มขัดนี้เพิ่ม status ได้ strength หนึ่งเพิ่มชาร์จฉะนั้นขวดเรากดย่อยๆแบบกดยับยับได้เลยนะนะครับเพราะว่าเข็มขัดนี้บวกชาร์จให้กับเราแล้วนะครับหรือเข็มขัดท่านผู้ชมจะไม่ใช้แบบนี้แบบอื่นก็ได้นะแต่ถ้าคุณผู้ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากใช้ขวดแบบกดแบบโหยกูแบบกดแม่งแบบบรรลัยบรรลัยกันเลยเข็มขัดนี้ตอบโจทย์มากนะครับเพิ่มชาร์จขวดที่ได้รับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บรรทัดนี้ท่านผู้ชมดูให้ดีนะเพิ่มชาร์จขวดที่ได้รับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขวดที่บอกว่าโอกาสเนี่ยนะครับเมื่อเราเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันจะมีบรรทัดคำว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะนะครับไม่รู้ว่ายังเก็บอยู่ไว้ไหมเดี๋ยวน่าจะมีแหละนะครับ ของขวดขวด ขวดหยุดเอาว่านะครับเนี่ยผมคลังผมรกมากนะนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บเลยนะ เอ้า คลังขวดหายฮัลโหล ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับทำคลิปสดเลยนะครับ อ่ะ ไม่หาไม่เจอนะครับ หรือใครเจอบอกผมหน่อยนะครับเฮ้ยพี่มันอยู่ตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะอ่ะตรงนี้นะครับโอ้โหอยู่ด้านบนเลย ขวดผมหาให้ก่อนนะนะครับปึ๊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 บ นี่ครับเอาแบบนี้นะบรรทัดนี้นะครับโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องต้องให้ผู้ชมเห็นภาพด้วยมันจะได้เข้าใจกันนะครับเอาละโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณ critical จะได้รับชาร์จขวด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ บวกกับตรงนี้อีกห้าสิบนะครับเพิ่ม ชาร์จขวดเมื่อคุณคลิกเมื่อไหร่นะครับชาร์จขวดคุณไม่ต้องฆ่าเลยครับ ขวดมันจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับเมื่อคุณคลิกฉะนั้นเมื่อคุณคลิกเมื่อไหร่นะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะได้ชาร์จขวดแล้วคุณจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คุณเนี่ยจะชาร์จเนี่ยจะได้ขึ้นจากหนึ่ง นะครับจากหนึ่งเป็นสาม สามเป็นเก้ากระโดดแบบนี้นะนะครับแต่คุณต้องคลิกนะนะครับ ฉะนั้นเข็มขัดเนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะครับกับการใช้ออฟนี้นะโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคุณ critical คุณไม่ต้องฆ่ายืนบวกบอสนะครับเดียวเดียวเลยนะครับอ่ะนึกภาพคุณไปเจอไซรัส Awaken แปด คุณไม่มีโอกาสได้ฆ่ามอนเลยนะครับแต่ว่าขวดคุณจะไม่มีวันหมดเพราะจากเข็มขัดนี้แล้วก็บรรทัดนี้นะครับโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณคลิก นี่ครับคือสาเหตุว่าทำไมผมใช้เข็มขัดเส้นนี้นะ เพราะมันได้เรื่อยๆครับขวดมันได้เรื่อยๆนะครับเอาง่ายว่าขวดวิ่งเนี่ยผมเป็น legacy นะ เติมหนึ่งชาร์จเมื่อคุณ critical นะครับแล้วใช้เข็มกัดเข็มขัดเนี่ยขวดผมไม่มีมันหมดเลยนะกดไปเรื่อยเลยนะครับแล้วผมเป็นสาย critical ด้วยกด ผมวิ่งทั่ว map อ่ะนี่ครับนี่คือเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับกับ พวก run speed map แบบนี้นะครับอย่างผมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า run speed map ยิงปุ๊บนะครับ archer ช่วยยิง archer คีบปุ๊บแม่งได้แล้วนะครับชาร์จทีนี้ผมก็วิ่งแม่งทั่ว map กดแม่งอย่างไวเลยนะครับผมวิ่งก็ค่อนข้างเร็วเลยนะ นะครับ ฉะนั้นท่านผู้ชมก็เอาไปปรับเปลี่ยนปรับใช้กันได้นะครับส่วนความแรงนะครับผมจะมาทำคลิปย่อยครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าครั้งผมยังไม่ได้จัดเลยนะครับบอกก่อนนะครับผมติ๊กมาน่าน่าเกลียดมากนะครับปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ซ่อนเนี่ยโอ้โห นะครับหลายๆลีกรวมกันเนี่ย บางทีของมันจำเป็นที่ต้องทำคลิปผมก็ไม่ได้เอามานะครับผมลืม <laughs> ผมลืมนะครับเอาล่ะ ก่อนไปนะครับผมบอกให้ท่านผู้ชม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้ามใช้มาริกาโลโดยเด็ดขาดเพราะคุณ critical คุณจะไม่เพิ่มแม้แต่อย่างใดนะครับถ้าคุณได้อัพอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับฉะนั้น นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามใช้มาริกาโลของ patch ณปัจจุบันโดยเด็ดขาดนะครับเอานะครับต่อมานะครับธนูช้าให้ใส่ Faster Attack แทนแบบดีนะนะครับธนูช้าให้ใส่ ถ้าธนูเร็วแล้วก็ใช้ Archer ช่วยยิงนะครับดึง Faster Attack ออกแค่นั้นเองนะครับ Caster Jewel ห้ามใส่ของธนูโดยเด็ดขาดเพราะมันขยะนะครับคุณเล่นสายไหนนะครับแล้วคุณมีค่าอะไรมากสุด คุณใส่ Caster Jewel ยัดเข้าไปแทนนะครับคุณมีค่ากายภาพเยอะคุณก็ใส่ ของกายภาพแปดจุดไปเลยคุณเล่นธาตุก็ใส่ธาตุไปนะครับห้ามใส่ของธนูโดยเด็ดขาดนี่คือสาระสำคัญนะครับขวดนะครับขวดท่าน ถ้าคุณเล่น projectile นะครับที่แบบยิงไปด้านหน้านะครับเพราะมันจะนับที่คุณมีจำนวนกระสุนยิงออกไป Dying Sun เนี่ยก็เพิ่มอีกสองดอกนะครับทำ damage ได้เพิ่มต่ออีกฉะนั้นแนะนำนะครับว่าให้เลือกใช้ ถ้าดีกว่าแบบนี้นะนะครับต่อมา passive อันสุดท้ายเลยนะครับ passive พวกนี้นะนะครับธนูเจาะนะนะครับจะเจาะจะแบ่งนะครับหรือจะชิ่ง อย่าลืมนะครับว่ามันใช้ถึง เนี่ยนับจากนี้หนึ่ง สอง สาม สี่กับหนึ่ง สอง สาม สี่มันใช้อย่างละสี่ฉะนั้น อย่าอัพหมดนะ ให้อัพเป็น ตัวใดตัวหนึ่งแทนนะครับแล้วใส่ของแทนแบบนี้นะครับมันจะได้คุ้มถ้าคุณอัพหมดเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะโดนรถช็อตโอ้ยอัพหมดอัพแม่งหมดเลยนะครับคุณมานั่งคิดดิคุณต้องต้องอัพกี่ทัศอ่ากี่อันนะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่คุ้มฉะนั้นคุณเลือกอัพแค่แถวใดแถวหนึ่งเท่านั้นนะครับหรือถ้าคุณเป็น projectile จากด้านบนอย่าง Rain of Arrow นะครับหรือเป็น Toxic Rain นะครับก็ ตรงเนี้ยไม่ต้องอัพก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีผลกับคุณเลยนะครับไม่คุณไม่ต้องเจาะนะครับเพราะว่ามันก็ร่วงลงมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแบ่งครับมันไม่แบ่งให้อยู่แล้วนะครับไอ Projectile แบบกลุ่มที่ร่วงลงมานะครับ และมันไม่แบ่งอยู่แล้วนะครับ เมื่อมันไม่แบ่งมันก็ไม่ชิ่งด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องอัพนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องอัพนะนะครับ ไปอัพอย่างอื่นแทน นี่คือสาระสำคัญนะครับ เออ หมวกใหม่เข้ามานะครับ หมวกใหม่ผมยังใช้ของเดิมอยู่นะ พวกหมวกหนูหมวกอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องบอก แต่ก็ต้องบอกว่า มันแล้วแต่ท่านผู้ชมใช้ แต่ผมแนะนำนะ ให้คุณไปหาออฟของ Hunter นี่นะครับ เว้ยทำไมไปหาของ Hunter คุณไปลองทำดูแล้วคุณจะรู้นะครับว่าหมวกแรแม่งแรงกว่าหมวก unit ด้วยนะครับ แล้วมันมีเลือดนิดนึง มีกันธาตุผมว่าผมมองว่าคุ้มกว่าหมวก unit นะเอาง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเล่นสายขี้นะนะครับ พอมันจะบวกนู่นบวกนี่บวกนั่น เอาล่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผมมองว่าคลิปนี้ไม่ดีผมจะทำเพิ่มอีกนะนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปเก่านะทำดีมาก แต่แม่งเสือกอัพโหลดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย วิว